สวัสดีครับ ผมเด็กชายพุทธิศักดิ์เผือกทอง วันนี้ผมจะมาโชว์ความสามารถพิเศษคือการ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือ
ชาม
ต่อไปใส่ไข่ลงไป เฮีย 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 และเราก็คนข้าวกับไข่ให้เข้ากันนะครับ ใส่ข้าวลงไป หอยลงไป ต่อไปใส่รสดี จากนั้นเราก็ตอกลงไป ลงไป ใส่มากอร่อยมาก ใส่
เราก็จะเสิร์ฟใส่จานได้แล้ว
ข้าวมีความเป็นข้าว หมูก็มีความเป็นหมูนะครับ ส่วนผักก็มีความเป็นผัก ไข่ก็มีความเป็นไข่นะ